เฟอร์ผมมันยังกากอยู่เลยอะ แท็กยังแรงกว่าอีกอะ แรงกว่าเฟอร์อะ แต่เลี้ยวดีเลี้ยวดีครับ แท็กผมรู้สึกว่าแรงกว่าเฟอร์อีกอะ เกมใหม่นี่มาแล้วมั้งเนี่ย ไอ้ดาร์กแอนคาเอ้ยผมลืมเอารถให้ลุกไอ้เหี้ยเอ้ยลืม เอส แล้วนึงลืมไอ้เหี้ยเกือบละ เฮ้ยเมารถเมารถ
ครับลุงโอเคครับเจอแล้วเจอแล้วลุง
เมารถ อยู่เลยอยู่ TC เลย TC เลย
นี่ข้างหลังนี่ลุง
โอเคโอเค มันมีบางคันที่มันไม่ได้แต่งอ่ะ เอ้ยมันแต่งแล้วอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้จูนอ่ะเขาน่าจะไม่เช่ากันเนาะ
รถอะไรครับลุง
พวกแท็กพวกกบอย่างเงี้ย
ถ้ากบเขาเอาไปฟาร์มได้ครับ
ใช่หรอ แท็กอะแท็กอะ
แต่ก็หนีได้ลุงหนีได้อยู่
แบบไม่จูนอ่ะนะ
ใช่ครับ
โอเค
หรือว่าลุงจะเก็บหรือว่าลุงจะขายไหมล่ะ
มาขึ้นรถมาขึ้นรถมาก่อนขึ้นรถมาก่อน ไม่เดี๋ยวเอาเก็บไว้ให้มึงไงปล่อยเช่ากูไม่อยู่อีกนาน
ได้ครับ
แต่ได้เงินเยอะ มันปล่อยเช่าวันละเท่าไหร่อ่ะ
ถ้ากบแสน up ครับกบแสน up ถ้าแท็กก็แสน
โอ้ย เจ๋วเลย
up เหมือนกันครับถ้าจูนนะ
ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
จูนรถเท่าไหร่ครับลุง
ตอนนี้ปิดทำการแล้วครับ
อ๋อ
ไว้วันอื่น
โอเคครับโอเคครับ
ได้ครับครับ คันนี้จูนแล้ว
อันนี้ตัวเนี่ยผมจดทะเบียนแล้วนะ
คันนี้จูนแล้ว เรื่องนะไอเชียรถกูเยอะ
อะไรลุง ผมกับ
รถโลรถโลรถโล รถโล
ครับ อยู่ข้างหน้า
รถโล กบกบ ไม่จูนหรือเปล่าวะ อันนี้จูนยังวะ
ไหนลุงเอา
ไอ้เหี้ย ไม่รู้ว่ะลืมว่ะ จูนคันนี้จูน56 56 556คันนี้จูนคันนี้จูน ต่อไปคันนี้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 ไม่จูนคันนี้ไม่จูนคันนี้แต่งเต็มไม่จูน
แต่งแต่ไม่จูนใช่ไหมลุง
คนมันเล่นกันเหรอแต่งเต็มไม่จูนอะ
รีเบิร์ททีวีชี่
อืมเขาถามว่าเล่นไหมไม่แน่ใจอ่ะลุง
ไว้ก่อนก็ได้เอาไป ไปกระดาษไปกระดาษต่อ เปิดรถไปกระดาษไปกระดาษ ต้องไปจูนกล่อง1 ล้านบ้างเนี่ยรถพวกเนี้ย
ได้นะลุงแค่ถ้าจูนกล่องเล็กก็ work แล้วนะครับลุง
ปล่อยเช่าได้ใช่ปะ
ใช่ครับ มันเขามันวิ่งพื้นกล่องเล็กก็22627อ่ะลุง
อยู่ในนี้ มีกบนี้ปล่อยเช่าธรรมดาได้ใช่ปะ
ได้
เฮ้ยคันนี้จูนแล้วปะวะ ไหนจูนหรือไม่จูนวะ108ปะวะเฮ้ยคันนี้ไม่ได้จูน ยังไม่ได้จูนจูนปะวะ กูไม่รู้ว่าคันไหนจูนหรือไม่จูนวะ แยกไม่ออกว่ะ น่าจะ108คันนี้จูนแล้ว คันนี้จูนแล้ว108จูนนะคันนี้
แต่ไอ้คัน
ไอ้คันนั้นไม่ได้จูนคันนั้นไม่ได้จูน ไปกบกูมี2คันเหรอวะกูขายไปแล้วคันหนึ่งป่ะขายไปแล้วคันหนึ่งนะ
ลุงขายไปคันนึง
โอเคขายคัน เดี๋ยวขี่มึงเอารถนั้นคันนั้นเก็บแล้วเอาคันนี้ออกไป2คันไปเรเบลไปซื้อไปทำกล่องกันเลยดีกว่า
ได้ได้
กล่องเล็กก็ยังดี ไปเก็บกบเลย เรเบลล่างมีปะ
มีครับมีครับ
โอเคงั้นเจอเรเบลล่าง ขึ้นกล่องเล็กไว้ดีกว่า 3กล่อง กบ1คันคันนี้ด้วย
อีกสักครู่ ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
4,500,000 ใช่ป่าวะ เชื่อตกใจว่ายิงกู
เออโหลครับ
ครับ
อันนี้รับจดรถไหมครับ
ยังไม่ได้จูนแล้วครับตอนนี้ปิดทำการครับไว้วันอื่น
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับ
ครับผม
อันหนึ่งเอ้ยมึงค้าให้ด้วยอันหนึ่งส่งตังค์ให้
ได้ครับ ครับ
ใช่คันไหนวะเนี่ย ใช่รถกูเปล่าวะ ใช่ป่าวะไอสัตว์ ใช่แหละ
ลุงปลดรถคันนู้นนะครับรถมันจะลบ
กุญแจรถอยู่ที่มึงอ่ะ
ยี่ลุงยังไม่ได้ให้แล้ว
ใช่หรอ อยู่ที่มึง
อะไรลุง
อยู่ที่มึง ใช่ปะ ไปอยู่ที่กู ไปขึ้นคันนู้นนี่ไปขึ้นคันนู้นนี่เร็ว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 
อยู่ละ เอามากล่อง
เร็ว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 เพื่อนเพื่อนเร็วเพื่อน
ดูตัวหลังด้วยนะดูตัวหลังด้วยนะ
แต่แล้ว อีกกล่อง จูนกบ ไปเลย ไปกระดาษไปกระดาษไปเอากบอ่ะกบที่ยังไม่ได้จูนอ่ะไปกระดาษไอตีนะกระดาษไอตี
ได้ได้ครับ ได้ครับได้ได้
แล้วกระถางเข้ามาก่อน โจรเหรอไม่ใช่ครับตะกี้มันหนีเข้าเลเวลมา แรงปะกล่องเล็กอะ
2728เหมือนกันเลย
อันนี้เลขอะไรวะ
อันนี้คนคันนี้อยู่ที่ผมแล้วลุงคันนี้อยู่ที่ผมแล้วมีแต่คัน
957 957เอากบมาจะจูนกบ กบที่ยังไม่ได้จูนอะ เก็บเลยสองคัน วันนี้เมลอน
ลุงสวัสดีครับ
เออ อันนี้จูนอย่างวะเนี่ย
ไม่รู้ว่าลุงถ้าลุงบอก556อ่ะยังไม่ได้จูนนะคันนี้ บอกว่าจูนไอ้108อ่ะ
อะไรนะ
108อ่ะ
ไอ้56จูนอย่างวะ56อ่ะ
ลุงบอกผมว่ายังไม่ได้จูนอ่ะ
เอาอีกคันหนึ่งมาดิเอาอีกคันหนึ่งมาดิ
ไอ้ซีได้ครับ นี่คันหนึ่งครับลุง
เออคันนั้นจูนแล้ว ไปดูคันนี้ก่อนว่าแต่งยัง คันนี้น่าแต่งแล้วปะ คันนี้เหมือนจูนกล่องเล็กว่ะ คันนี้ผมน่าจะจูนแล้วน่าจะเป็นจูนกล่องเล็ก ใช่ คันนี้จูนกล่องเล็ก คันนี้จูนแล้วครับแต่จูนกล่องเล็ก จูนใหม่ อันนี้ผมจูนแล้วจูนกล่องเล็กผมไม่จูนดีกว่า คันนี้ผมจูนแล้วจูนกล่องเล็ก อันนี้จูนนานแล้วสุดจูนเก่า อันนี้จูนแล้วจูนกล่องเล็ก อันนี้จูนแล้วจูนกล่องเล็ก หมดละ ไปแล้วลูกเจอกันฝากด้วย
แล้ว กบคันไหนจูนกล่องใหญ่อะลุง
นู่นคันนั้น
คันนั้นใช่ไหม
108ใช่จูนกล่องใหญ่เจอกันนะไปแล้วโอเคเจอกัน
ได้ครับได้ครับครับผม
เฮ้ยไปแล้วเจอกัน
ลุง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 ยังไม่ให้ทะเบียนคันนี้กุญแจ แท็กอะแท็ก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 เนี่ย
ขนาดวะ
คันเนี้ยคันเนี้ย
อ๋อ 5 9มานี่เลย9
ครับ
โอเคกุญแจรถกูเหลือ2คัน
โอเคครับ เอาลุงไว้ที่ผมอ่ะทั้งหมดหกคัน
โอเค ได้เลย
ตกสองแท็กสาม300โลหนึ่ง
โอเคจัดไป
นะครับ